แต่พอได้เข้ามาเรียนจริงๆแล้วเนี่ยก็ มันก็เป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่เราอยากรู้บางอย่างเราก็สงสัยมานานแล้วแต่ไม่มีใครให้คำตอบได้พอมาเรียนปุ๊บได้มาฟังพระอาจารย์บรรยายเราก็ยิ่งอยากรู้ขึ้นไปอีกมันก็เลยเป็นแรงผลักดันให้เรา หาเวลาเพื่อที่จะมาเรียน ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย นอกจากการทำงานพิเศษแล้วหรือว่าทำงานที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ย แทบจะไม่ได้เอาเวลาไปที่อื่นเลย มาที่นี่อย่างเดียวเลย แต่อย่างไรก็ตามเวลาเรียนก็เกือบจะไม่พออยู่ดี ส่วนเรื่องการเปลี่ยนแปลงก็ทำให้เรามีเป็นคนใจเย็นขึ้น บางทีเราเจอคนไข้หรือแม้กระทั่งผู้ช่วยที่โรงพยาบาลหรือผู้ช่วยที่คลินิกต่างๆมันไม่มีอะไรเป็นไปตามที่ใจเราต้องการทุกอย่างเราก็รู้จักยับยั้งชั่งใจตัวเองก็ทำให้เรา รู้จักการใช้มีสติมีสมาธิในการทำงานมีสติรู้จักการพูดคุยสื่อสารกับคนอื่นได้ดีขึ้นรู้จักการระงับอารมณ์ได้ดีขึ้น ค่ะแล้วก็ฝึกให้ตัวเราเองเป็นคนมีระเบียบวินัยอย่างเช่นเรา กำหนดว่า เราจะต้องทำการบ้านในช่วงไหน ก็จะทำบางทีก็ยังขี้เกียจอยู่แต่มันก็ต้องทำแล้ว
แต่พอเรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย มีความรู้สึกว่า มันเกิดสิ่งแบบมหัศจรรย์แบบว่าเหมือนเรานั่งไปเนี่ย เรามีความรู้สึกเราเป็นสุขเราถึงจุดหนึ่งนะคะแต่มันไม่ได้นั่งแบบทุกครั้งที่ได้นะคะแต่บางครั้งมีอยู่จุดหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยนั่งไปรู้สึกว่ามันเหมือนว่าพอออกจากตรงนั้นเนี่ยมันมีความสุขอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า อยากนั่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เนี่ยค่ะการเปลี่ยนแปลงของตัวเองก็คือว่าเมื่อก่อนจะเป็นคนที่แบบบางทีเก็บอารมณ์ไม่ค่อยอยู่เหมือนกันนะคะแต่หลังๆเนี่ยรู้สึกว่าเรานิ่งขึ้น เราทำงานหรือทำอะไรเนี่ยเรามีสติมีสมาธิความผิดพลาดของงานนี่จะน้อยลง ค่ะหรือเรามีความรู้สึกว่าเราคิดอะไรนี่มันจะเร็วขึ้น ค่ะ แต่จะดีมากเลยอะค่ะ
ก็ไม่เคยมาแบบนี้ แล้วก็ไม่เจอสถานที่แบบนี้ครับแล้วก็มาพอนั่งสักพักอ้าวฟังพระอาจารย์นกตอนนั้นเปิดเทปใช่ไหมเปิดอธิบาย ผมก็ฟังอ้าวฟังปุ๊บเอ้ยโดนอีกแล้ว ฟังสักพักเอ้ยโดนอีกแล้ว มันมีความรู้สึกว่า <laughs> ไม่ร้องนะ <laughs> คือมันโดนหลายโดนครับคือผมไม่เคยเจออย่างนี้เอ๊ะทำไมใจเรานี่มันสบายขึ้นเหมือนตัวเบาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย การเปลี่ยนแปลงของตัวผมนี่คือปกติเนี่ยผมเป็นคนใจร้อนนะครับแล้วแม่ผมเนี่ยทุกปีท่านก็จะโทรมาเวลาผมโทรไปขอพรท่านปีใหม่เนี่ยจะเน้นผมเรื่องคนเดียวผมมีพี่น้อง11คน จะเน้นผมคนเดียวว่าหนึ่ง อย่าใจร้อนนะอย่าไปเร่งเขานะอย่าไปอะไรให้เขาอย่างเงี้ย ผมก็มานึกได้เอ๊ะทำไมคุณแม่ต้องเน้นผมคนเดียวทุกปีฮะก็เลยว่า มาแล้วก็มีความสุขครับจิตใจเราเย็นขึ้น คราวนี้พอผมเจอปัญหาที่หน้างานนะผมก็มานั่งนึกที่พระอาจารย์สอนต้อง ตัวกรองอารมณ์เนี่ยผมจำที่ฝังใจเรื่องกรองอารมณ์พอดีเจอปุ๊บมันจะเข้ามาเลยติดเนี่ยผมก็กรองไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเข้ามานะใครเพิ่งเข้ามานะปุ๊บก็เหมือนได้ประโยชน์ครับตั้งแต่นั้นมาผมเรียนสมาธิก็เหมือนถึงเดือนที่4หรือเดือนที่5ประมาณนี้ครับ ผมกลับจากโน่นแล้วถึงสะพานสารสิน ผมตั้งปณิธานเลยว่าผมเอางานทิ้งไว้ตรงนู้น ไม่ต้องเอาความเครียดหรือความกลุ้มใจมาให้ที่บ้าน ดูเหมือนเขาก็มีความสุขขึ้นตัวผมเองก็ดีขึ้นครับ โอเคเดี๋ยวนี้นึงนะที่ผม มีภรรยาก่อนเนี่ยเพราะว่า ผมคิดดูแลตัวเองเนี่ยเพราะผมอยู่ห่างแม่นะห่างแม่และห่างครอบครัวผมจบมาปุ๊บผมออกบ้านเลย ถ้าผมอยู่คนเดียวเนี่ยผมว่าโอกาสที่จะอยู่มีสองทาง คือไม่นรกก็สวรรค์ครับ เพราะว่าใจร้อนในวัยรุ่นคนนั้นใจร้อนแล้วผมไม่ค่อยชอบใครครับผมก็เลยได้ภรรยามาช่วยดึงตลอดครับแล้วก็เลยได้ลูกสาว มาส่งเสริมจนได้มาที่นี้ครับไม่พูดเยอะแล้ว
คือปกติผมก็ชอบปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว ทำหลายที่หลายแห่งมันก็เหมือนกับกินข้าวไม่อิ่ม แต่ละแห่งแต่ละที่ก็เหมือนกับมันไม่ถึงจุดที่เราต้องการเราพอใจ แต่พอมาเรียนที่นี่มัน ผิดแผกไปจากที่สำนักอื่นๆที่เราเคยเห็นเพราะว่ามีขั้นมีตอนมีทฤษฎีมีปฏิบัติ พอเราเรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็โอ้ คิดว่าใช่นะครับสำหรับเราสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองคือ รู้สึกว่ามันมีพลังขึ้นตอนนอนเที่ยงคืน ตื่นตี 4:30 ตี 5เราไม่เพลีย สมัยก่อนง่วงเหงาหาวนอนกาแฟ2แก้ว3แก้วเช้า กาแฟกลางวันกาแฟเย็นกาแฟเดี๋ยวนี้กาแฟกินมั่งไม่กินมั่งก็ไม่เป็นไร เพื่อนๆทุกคนน่ารักมาก เราไปหลายที่ปฏิบัติธรรมไปหลายที่ส่วนใหญ่จะ เข่งขรึมอยู่ใครอยู่มัน จะไม่ปฏิสันถานจะไม่ค่อยคุยกันจะน้อยนอกจากคนที่มาด้วยกันจะคุยกันแต่ว่าของเรานี้เป็นกันเองหมดทุกคนน่ารักมากทุกคนเลย อาจารย์เองก็ไม่ถือเนื้อถือตัวเพิ่งมาเห็นขอบคุณมากๆเลยนะครับนะ บางที่บางแห่งนี้ไม่ได้เลยนะ
การที่มาเรียนสมาธิก็มีการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าไปเรียนที่ราชภัฏ ก็ทำให้ตัวเองเรียนจากคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องกับ มีความคิดแล้วก็ เรียนพวกบัญชีมันจะหนัก แล้วก็แบบว่า อาจารย์ที่ปรึกษาแกก็บอกว่ารู้สึกว่าเธอเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะช่วงนี้การเรียนการอะไรเธอก็เกรดดีขึ้น
แล้วก็ คือจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อน แล้วก็ขี้หงุดหงิดแต่ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเปลี่ยนไปเยอะจะใจเย็นลง และจะมีเหตุผลมากขึ้น
เมื่อก่อนจะเป็นคนที่ว่าหัวอะไรนี่จะตื้อแบบคล้ายๆมัน คล้ายๆจะปวดหัวแต่ก็ไม่ปวดมากแต่จะอื้อพอมาทำสมาธิได้พักหนึ่งก็เหมือนนั่งอยู่พักหนึ่งก็เหมือนจะมีลมมาดันบนหัวแล้วโปร่งจนเดี๋ยวนี้ก็หายปวดค่ะงานก็มีความอย่างคิดได้มีเหตุผลเยอะขึ้นคือคิดเวลาเราจะ สั่งลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังคิดได้ว่าอ๋อลุ้นเขามากเกินก็ไม่ได้คือ มีตัวคิดขึ้นมาค่ะ แต่สิ่งที่โชคดีที่สุดก็คือได้เจอทุกคนที่ว่าได้เจอในที่นี้เป็นคนที่ว่าหาจากข้างนอกไม่ได้นะคะต้องมาหาในนี้
คือสาเหตุที่หนูได้มาศึกษาเรื่องสมาธิแล้วก็ได้มาเรียนตรงนี้ ก็เกิดจากความทุกข์หนูก็บอกตรงๆเหมือนที่อาจารย์ทุกคนบอกว่าทุกคนถ้าไม่เห็นความทุกข์ไม่เกิดความทุกข์ก็จะไม่ค้นหาสิ่งที่ตัวเองต้องการจะ คือทำยังไงให้มันพ้นไปได้อะค่ะตอนนั้นแล้วก็หนูก็เริ่มมานั่งสมาธิด้วยตัวเองที่บ้าน นั่งเพื่อให้มันจิตมันนิ่งอะค่ะแต่ว่าทำยังไงก็ไม่นิ่ง จนหนูไปทุกที่เลยที่เขาบอกว่าบวชชีพราหมณ์3 วัน 7 วันพาลูกไปตลอด แต่พอมาที่นี่หนูได้ปฏิบัติแบบสม่ำเสมอ ทั้งทำการบ้านทั้งที่นี่ตลอด จนได้รู้ หนูรู้ว่ามีความรู้เยอะเยอะขึ้นมากแล้วก็จิตนิ่งขึ้นมากเลยค่ะไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรมาหนูคิดว่าหนูรับได้ หนูรู้สึกไม่สบายตอนนั้นอะ แล้วก็ไปหาหมอ แล้วคุณหมอเขาก็บอกว่าเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเอง แต่เราก็ต้องออกกำลังกายต้องไม่เครียดแล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอหนูบอกหนูก็ไม่ได้เครียดหนูก็บอกแล้ววันนี้หนูก็จะทำสมาธิ จิตใจตอนนั้นที่คุณหมอบอกอ่ะหนูไม่มีความตกใจเลยอาจารย์ จิตใจตอนนั้นหนูยอมรับว่าเกิดจากสมาธิจริงๆหนูนิ่งแล้วก็หนูคิดไปถึงเรื่องลูกอย่างเดียวเลยเพราะตอนนั้นจะพยายามทำให้เขาก็รู้ว่าตัวเราเป็นอะไรแล้วก็บอกเขาบอกญาติพี่น้องอะไรเนี่ย แล้วก็หนูก็คิดว่าไอ้สมาธิตรงนี้ช่วยหนูได้อย่างมากที่สุดเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเรียนหลักสูตรครูสมาธิก็เป็นคนที่ว่าเป็นคนที่เร็วมีอารมณ์ฉุนเฉียว แล้วก็สมาธิสั้น ตั้งแต่มาเรียนครูสมาธิก็มีกิจกรรมให้ทำมากมายก็ได้ทำกิจกรรมงานบุญคือก็ไปช่วยงานบุญของกับพี่กุ้งคือทำปอต้องโกที่แล้วก็ไปช่วยงานถางป่าหญ้า ที่ตรงบ้านและที่วัดหลังสานะคะ